แหม สบายเชียวนะทำอะไรอยู่เนี่ย
เอ้าพี่บูมก็กำลังผ่อนคลายกล้ามเนื้ออยู่ไง ใครมีปัญหาขี้ปวดขี้เมื่อยเหมือนกล้วยบ้างคะ วันนี้กล้วยมีไอเทมผ่อนคลายกล้ามเนื้อแก้ปวดเมื่อยมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันค่ะ
ตัวนั้นก็เมื่อยนะ
สวัสดีค่ะ กล้วยรีวิวอาทิตย์นี้กลับมาอีกแล้วค่ะ อย่างที่พูดกันไปในตอนแรกเลยนะว่าวันนี้กล้วยจะมารีวิวไอเทมแก้ปวดเมื่อยช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อให้เพื่อนๆได้ดูกันค่ะ อย่างแรกเลย เรามาดูกันที่เครื่องนวดตาตัวนี้กันก่อนเลยค่ะ เครื่องนวดตาตัวนี้เป็นของ innohealth ใช้สำหรับลดอาการปวดเมื่อยอาการปวดตาจากการจ้องโทรศัพท์มือถือหรือการใช้คอมพิวเตอร์หรือดูซีรีส์เป็นเวลานานๆ เหมาะกับเรามากๆเลย ตัวเครื่องสามารถพับเก็บพกพาไปไหนก็ได้สะดวกมากๆค่ะ ฟังก์ชันการใช้งานนะคะ มีอุ่นร้อน มีนวด แล้วก็มีฟังก์ชันบลูทูธไว้สำหรับฟังเพลงด้วย ปกติแล้วเวลาที่เราปวดตาเนี่ยเราก็จะต้องเอาถุงน้ำร้อนมาประคบตาใช่ไหมคะ เพื่อลดอาการเมื่อยล้าของดวงตาค่ะ แต่เครื่องนวดตาจาก innohealth ตัวนี้นะคะ เราเนี่ยไม่ต้องไปอุ่นน้ำร้อนอีกแล้ว เพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยเขาจะมีระบบความร้อนค่ะ พร้อมกับมีระบบนวดที่จะมาคลึงรอบๆดวงตาของเราเลย แต่เพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะคะว่าคลึงไปคลึงมาแล้วตาจะช้ำเพราะว่าเครื่องนวดตาตัวเนี้ยเป็นระบบแวคคัมค่ะ ให้เพื่อนๆสังเกตนะคะ มันจะเป็นลมพองเข้าพองออกแบบนี้คลึงเบาๆค่ะ ซึ่งฟังก์ชันตัวนี้นะคะจะเลือกได้ค่ะว่าจะนวดอย่างเดียว หรือว่าจะนวดพร้อมประคบร้อน หรือว่าจะประคบร้อนอย่างเดียวก็ได้ด้วยค่ะ แล้วคืนไหนที่นอนดูซีรีส์ยาวๆนะคะ นอนดูจบแล้วเนี่ยใส่เครื่องนวดตาเนี่ยโอ้โหหลับสบายมากๆเลยค่ะ ขอตัวพักผ่อนสายตาก่อนนะคะ
ปัญหาเมื่อยตาดูซีรีส์เยอะเนี่ยแก้ได้ด้วยแว่นนวดของ innohealth ครับ แต่อีกปัญหาหนึ่งที่เป็นปัญหาใหญ่ของคุณกล้วยเลย ก็คือชอบเมื่อยเท้าครับ ทุกคืนเนี่ยจะต้องส่งเท้ามาให้ผมนวดแบบนี้ทุกคืนเลย
ก็นั้นหน้าที่พี่บูมนี่คะแต่หลังๆเนี่ยพอให้พี่บูมนวดเยอะๆเนี่ยพี่บูมเริ่มขี้เกียจค่ะ พี่บูมก็เลยซื้อเครื่องนวดเท้าตัวนี้มาให้ค่ะ ตัวนี้เป็นเครื่องนวดเท้าจาก Jowsua ค่ะ ใช้งานดีมากๆ เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันกันเลย ตัวนี้มีโหมดการใช้งานนวด 4 ฟังก์ชันตามหลักแพทย์แผนจีน ซึ่งปกติอ่ะกุ้ยก็ใช้แค่ฟังก์ชันที่ 1 นะคะ ปวดเมื่อยทั่วไปค่ะ ตัวนี้นะคะมีฟังก์ชันเพิ่มความร้อนได้ด้วยค่ะ สามารถที่จะนวดไปแล้วก็อุ่นเท้าเราไปด้วยนะ แล้วก็ยังมีฟังก์ชัน manual อีกค่ะ ซึ่งในฟังก์ชัน manual นะคะ เราสามารถที่จะปรับ speed แล้วก็ direction ในการนวดค่ะ ค่ะ แล้วสำหรับตัวผ้าหุ้มนะคะ เราก็สามารถที่จะถอดซักได้ค่ะ เวลาที่เราเปิดระบบอุ่นร้อนนะคะ ก็จะมีไฟสีแดงๆขึ้นแบบนี้ค่ะ แล้ว การนวดนะคะ เขาจะไม่ได้นวดแค่ตรงฝ่าเท้าให้เรานะ เขาจะนวดขึ้นมาถึงตรงข้อเท้าเลยค่ะ ซึ่งเป็นจุดที่กล้วยอ่ะชอบปวดเมื่อยมากๆค่ะ การทำงานของลูกกลิ้งนะคะ จะมีทั้งขึ้นลงแล้วก็หมุนไปหมุนกลับค่ะ และตำแหน่งในการนวดนะคะ จะมีอยู่ 3 จุดค่ะนั่นก็คือส้นเท้ากลางเท้าแล้วก็จมูกเท้า ในการนวดแต่ละครั้งนะ จะใช้เวลาประมาณ 15 นาทีค่ะ ถ้าคิดว่าทั้งหมดนี้สบายแล้วก็ยังมีอีกหนึ่ง item ค่ะ ที่อยากจะ present มากๆเลย กับตัวนี้เลยค่ะ แผ่นประคบร้อนเนี่ยกล้วยเพิ่งได้มานะ แต่พอดีว่ากล้วยทดลองใช้งานค่ะ แล้วก็นอนทับมันทุกวันเลยนะคะ มันก็เลยยับยับยุยุอย่างนี้ค่ะ ฟังก์ชันการใช้งานตัวนี้จะเป็นการประคบร้อนนะคะ มีรีโมทปรับอุณหภูมิได้แล้วก็ปรับเวลาได้ค่ะสำหรับระดับการปรับอุณหภูมินะคะ จะเป็นเบอร์ 1 ถึงเบอร์ 10 ค่ะ ซึ่งความร้อนของเบอร์ 1 นะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 40 องศาค่ะ และความร้อนสูงสุดที่เบอร์ 10 นะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 70 องศาค่ะ สามารถตั้งเวลาได้นะคะ 3 ช่วงเวลาด้วยกันค่ะ นั่นก็คือ 45 นาที 90 นาที และ 120 นาที คือตัวนี้ดีมากๆเลยค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆนะคะ มีอาการปวดเมื่อยตรงส่วนไหนนะคะ ก็สามารถที่จะเอาไปประคบตรงส่วนนั้นได้เลย โดยเฉพาะผู้หญิงนะคะ ในวันที่เป็นวันนั้นของเดือนนะคะ มีอาการปวดท้องเนี่ย เราก็สามารถที่จะเอาแผ่นประคบร้อนตัวนี้นะคะ มาประคบที่ท้องแบบนี้ได้เลยค่ะ หรือถ้าหากว่าทำงานแล้วปวดคอนะคะ ก็สามารถที่จะเอามาพาดไหล่ได้อย่างนี้เลยค่ะ หรือว่าถ้าหากว่าขับรถนานๆแล้วปวดหลังนะคะ หรือว่านั่งทำงานที่โต๊ะทำงานเนี่ยก็สามารถที่จะเอามาพาดอย่างนี้ได้เลยค่ะ เราก็นั่งพิง ความร้อนนะคะที่ออกมาเนี่ยจะเป็นอุณหภูมิคงที่เลยค่ะ ข้อดีของแผ่นประคบร้อนตัวนี้นะคะ ก็คือมันไม่แฉะไม่เปียก แล้วก็อุณหภูมิคงที่อย่างที่บอกไปในตอนแรกเลยค่ะ เพราะว่าถ้าหากว่าเราใช้ถุงประคบร้อนเนี่ยบางทีเนี่ยตอนแรกๆเนี่ยก็จะร้อนมากๆเลยใช่ปะแล้วพอใช้สักพักหนึ่งเนี่ยมันก็จะหายร้อน ซึ่งเราก็จะต้องไปเปลี่ยนน้ำร้อนใหม่ค่ะ แต่พอมีตัวเนี้ยช่วยแก้ปัญหาเรื่องพวกนี้ไปได้หมดเลยค่ะ แล้วอย่างช่วงนี้นะอยู่ดีๆอ่ะอากาศก็กลับมาหนาวอีกแล้วค่ะ ตอนกลางคืนนะคะกล้วยก็เอาแผ่นประคบร้อนตัวเนี้ยค่ะ ใส่เข้าไปในปลอกหมอนของเรานะคะ เราก็มานอนกอดอย่างเงี้ยโอ้โห ช่วยได้เยอะเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะรีวิวกันให้ดูแล้วสำหรับไอเทม 3 ตัวนี้นะคะ ที่ต้องมีติดบ้านกันไว้เลยสำหรับคนชอบปวดชอบเมื่อยค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากได้นะคะ เดี๋ยวกล้วยจะใส่ลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนี้ค่ะ สามารถที่จะเข้าไปกดสั่งซื้อกันได้เลยนะคะ และถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์วิดีโอแบบนี้นะคะ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กล้วยในช่อง YouTube ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์จากกล้วยค่ะ และตอนนี้ก็ยังมีอีก 2 ช่องทางให้ได้ติดตามกันนะคะ นั่นก็คือ TikTok แล้วก็ Line Official ค่ะ อย่าลืมไปกดติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้เรื่องรีวิวเรื่องกล้วยให้กล้วยรีวิวให้ดูค่ะ บ๊ายบาย ไปนวดตาต่อแล้ว